ชาวพุทธศาสนิกชนของเรา ผู้นำท้องถิ่นคณะสงฆ์พี่น้องประชาชนไม่เห็นความสำคัญ งานนี้ก็คงจะสำเร็จไม่ได้อย่างแน่นอน ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล วันนี้พี่น้องได้มารับฟังการแสดงพระธรรมเทศนาของพระผู้ใหญ่ได้มาคารวะ ศพของหลวงพ่อพระครูวิมลปัญญากร ได้มาส่งขึ้นส่งดวงวิญญาณของท่านส่งขึ้นสวงสวรรค์ บุญกุศลตรงนั้นเมื่อท่านรับแล้ว ท่านก็คงจะ อำนวยอวยพรส่งให้คณะพวกเราได้รับบุญกุศลเช่นเดียวกันนะครับ
คำพูดต่อไปนี้ขอถวายเป็นบทบูชา พระเดชพระคุณท่านพระครูวิมลปัญญากร น้อมถวายวัจนาสการคุณ บรมบุญบริสุทธิ์ วิมุตติสงฆ์ พระครูวิมลปัญญากร บวรวงศ์ ผู้ดำรงพระศาสนา เกื้อฟ้าดิน ภูริปัญโย ภิกขุสุปฏิบัติ ปฏิปทา จริยวัตร งามพร้อมสิ้น ธรรมโอวาททรงสัทธรรม นำชีวิน ธรรมรสรินเย็นสุขล้ำ ฉ่ำใจ คน วัดโพสี ใน ศูนย์รวมจิตพุทธบริษัท วางรากฐานวิสัยทัศน์ อุดมผล ปิดเป็นบุญญาเขตสะอาดสว่างสร้างพุทธชน กระแส กุศล ล้นเอารวมหลัง พลังบุญ เป็นหลวงปู่ขาวรอบถ้วนธรรมวินัย เสียสละจวบสิ้นไข เอื้อโลกอุ่น เป็นค คลังแห่งความดี ที่ค้ำจุน เสริมส่งหนุน สุขสันต์ นิรันตราย ปลูกศรัทธาสามัคคี ไมตรีประสาน รอยดวงมารใกล้ไกล ไม่ห่างหาย หอมน้ำมิตรทุกสมัย